ก้าวแรกที่เจอกันเมื่อกี้ลี่บอก
ไอ้นี่ก็เข้ามาเข้ามาปุ๊บเห็นพี่เจษคนแรกเลย
หล่อไหมตอนนั้นไม่เห็นหล่อไหม
นี่ ไม่
อะไรอะไรลี่ลี่ลี่
อ๋อ ด่าก็หน้าเนี้ยแหละ
เจดเห็นลี่เป็นไง
นางเป็นคนน่ารักแต่เด็กเลยนะ
พูดดีๆ เออ
ก็คืออย่างนี้เลย
เออ
แต่อ้วนกว่านี้
เออ
<laughs> คือนางเป็นคนหน้าแบบหน้าเล็กเงี้ยแหละใช่แต่จะเป็นเอ่อช่วงล่าง
มึงปากมาสิคะคุณผู้ชม
เขาเรียกเราว่า
อีลี่ลี่มึงเนี่ยมีอยู่สามอย่าง
มีบึงมึงบ้างบางวัน
มึงบ้างบางวันแต่ลี่เวลาเจอพี่เจษทุกครั้งลี่ก็จะเช็คตลอดว่าเธอเป็นไงบ้างหนูจะรู้เลยว่าแบบพี่เจษนอยละแล้วก็จะไลน์ไปละเธอเป็นไงเธอบอกฉันได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เราโอเคไหมกับการห่วงใยของเขาหรือเขา
รำคาญ
เราว่าไม่ควรชม
มันมีประเด็นเรื่องมูเตลูอ่ะ
อยากรู้เรื่องไปถ้ำนาคาไหมครับผมสามารถเล่าให้ได้ว่าผมไป
ไม่เอา
การไปถ้ำนาคาที่มันว่าลำบากแล้วไปกับลี่ลำบากกว่า
โปรดส่งใครมารับฉันที
สวัสดีครับผมผมเจษครับวันนี้ผมอยู่ในรายการโปรดส่งใครมารับฉันทีนะครับผมก็ยังลุ้นอยู่ว่าใครจะมารับ
มีชื่อในใจไหม
ชื่อในใจเหรอก็คงจะเป็นแบบเพื่อนสนิทในช่องวันอะไรเงี้ยครับคงจะเป็นแบบอาจจะเป็นพอยต์ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จริงๆอย่าให้อินทนนท์มาเพราะว่าน่าจะสนุก <laughs> เพราะว่ามันพูดแทนหมดผมไม่ต้องพูด
กำลังอยู่เบียร์ไป
<laughs> ใช่
พี่วิวได้ไหม
วิวได้วิวได้แต่วันนี้วิวถ่ายละครวิวนี่หลอกผมไม่ได้ค่อนข้างชัวร์มากเพราะว่าเวลาเขาแบบจะหลอกอะไรผมสักอย่างเขาจะโลก โลกแบบจับได้อะ
เป็นไงบ้างรู้จักเจดมากี่ปีแล้ว
โอ้โหตั้งแต่หนูอายุสิบเจ็ดตอนนี้หนูยี่สิบเก้าก็สิบกว่าคือตอนที่เข้าช่องมาครั้งแรกคือเหยียบเข้าช่อง Exact ปุ๊บอ้าวหวัดดีจ้ะก็คือเนินเลยก็คือนางจะอยู่ก่อนรีประมาณแบบหลักเดือนมั้งรีว่าเดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันมีเอ่อ พี เอ อาร์ คนนึงมั้งบอกว่าเออเนี่ยมันมีเด็กใหม่เข้ามานะเธอเข้าไปรับน้องเขาสิ
แล้วเขาแนะนำว่าอะไรนี่พระเอก
ไม่ได้แนะนำว่าพระเอกคือตอนนั้นผมแบบว่าเหมือนกำลังสร้างอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออนี่คุณพี่เจษนะคะเรียกอ๋อสวัสดีค่ะตอนนั้นก็เดี๋ยวให้มันนั่งมันเมาส์มันคงเมาส์ว่าแบบว่าอีลี่มันขี้อายมันไม่ค่อยคุยมันอ้วนอ้วนตับอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะบอกเอง
มาแล้วครับ ปริศนาที่ขนส่งมาโดย Sino Logistics ถูกดูแลมาอย่างดี เพราะข้างในมีเบาะแสของคนที่จะมารับในวันนี้ Sino Logistics คือบริษัทนำเข้าและส่งออกสินค้าทั้งในและนอกประเทศ เขาให้บริการครบทั้งทางอากาศ ทางน้ำ ทางบก ขนส่งในเส้นทางไทย สหรัฐอเมริกา เป็นอันดับหนึ่งของบริษัทไทย และติดอันดับ หก ของโลก และยังมีบริการเช่าคลังเก็บสินค้า และคลังเขตปลอดภาษีศุลกากร เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวของ Logistics
รักแท้ในใจเธอแกงส้มธนทัศน์แกงส้มเหรอมันจะง่ายอย่างนี้เลยเหรอแบบแกงส้มมาเลยเหรอแกงส้มก็สนิทอยู่นะรักแท้ในใจเธอ
นางเอกบีไหม
จำไม่ได้อะใครเล่นมาอันนี้ยัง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 ไม่ได้เลยเลย <laughs> เข้าวงการตั้งแต่อายุสิบเจ็ดแล้วผมจะไปรู้ได้ได้ไงว่าใครเข้าวงการตั้งแต่อายุ ไม่ได้อะไรเลยเว้ย
ใคร
พี่แอร์ยังไงอะมาแค่นี้เลยเหรอมีอะไรหลังรูปปะเนี่ย
ใช่ ไม่มี
<laughs> พี่แอร์แล้วยังไงอะแอร์ลินเหรอแอร์ ผมรู้แล้ว
อะไร
ผมรู้แล้ว ว่าใคร
ใครคิดว่าใคร
ลิลลี่ใช่ไหม
ทำไมถึงคิดว่าเป็นพี่ลิลลี่
แอร์ภัณฑิลา
แล้วลิลลี่
ลิลลี่ชื่อภัณฑิลา
มันอาจจะเป็นพี่แอร์มาเองก็ได้นะ
พี่มันไม่มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกลี่เนี่ยวันแรกที่ลี่เข้าวงการอะลี่เจอผมคนแรกเลยแต่ผมไม่รู้ว่าลี่อายุเท่าไหร่แต่จำได้ว่าเด็กมากเด็กกว่าเราเยอะมาก
ตรงนั้นแล้ว อ่ะเคาะมาหนึ่งชื่อว่าใครวันนี้จะมารับเรา
น่าจะลี่เพราะว่าผมเข้าตอนนั้นเป็นช่องห้า Exact อะผมเข้าตอนเป็น The Star แปดคือปีที่แกงส้มมาได้แชมป์แล้วก็ถ้าเกิดเป็นแกงส้มและก็ถ้าเกิดภัณฑิลาเนี่ย น่าจะค่อนข้างชัวร์ว่าเป็นลิลลี่คิดว่าเป็นลี่ครับคิดว่าเป็นลี่ก่อน ไป
สวัสดีจ้า
นั่นแน่
สวัสดีจ้าที่รักตรงนี้สิจ้าเข้ามา
ฉันทายถูก ฉันทายถูก
สุดหล่อมานั่งนี่เลย สุดหล่อของฉัน
ฮัลโหล
ฮัลโหลสะพายป้าฉันสวยป้าเวลาเจอหน้าพี่เจษเขาชอบถามว่าลี่สวยไหม แล้วก็ตอบว่า <laughs> ไม่
ถามทุกครั้ง
เรียกเขาว่าอะไรนะ
ที่รักที่รักบ้างสุดหล่อบ้างยิ้มเลย
ดี
ดี
ดีลี่ดีดี
อ่ะก้าวแรกที่เจอกันเมื่อกี้ลี่บอก
อันนี้ก็เข้ามาเข้ามาปุ๊บเห็นพี่เจษคนแรกเลย
หล่อไหมตอนนั้นไม่เห็นหล่อไหม
นี่ ไม่
อะไรอะไรลี่ลี่ลี่
อ๋อ ดักก็หน้านี้แหละหน้านี้แหละหน้านี้แหละตรงนี้มันโตขึ้นไง
อ่า
เจดเห็นลี่เป็นไง
นางเป็นคนน่ารักแต่เด็กเลยนะ
พูดดีๆ เออ
ก็คืออย่างนี้เลย
เออ
แต่อ้วนกว่านี้
เออ
<laughs> ไม่แต่เราก็ไม่รู้สึกว่านางเป็นคนแบบอ้วนขนาดนั้นนะคือนางเป็นคนหน้าแบบหน้าอย่างนี้แหละหน้าเล็กอย่างนี้แหละใช่แต่จะเป็นเอ่อช่วงล่าง <laughs> ช่วงช่วงล้อช่วงแม็กช่วงอะไร
มึงปากมาสิคะคุณผู้ชม
วันแรกเขาพูดกับเราอย่างนี้เลยไหมหรือว่าทักทาย
ไม่พูด
ไม่ไม่ไม่วันแรกเราไม่ค่อยคุยกันเลยเพราะมันเรียกขี้อาย
ดี
เด็กๆผมก็ไม่กล้าคุยผมมาจากแบบชายล้วนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ผมไม่กลัวผู้หญิงมาก
ใช่ใช่นี่กลัวแล้วกลัวแล้วเหรออ๋อโอเค
อืม เด็กๆเด็กๆ
อ๋อโอเค
แล้วมันแล้วมัน
ใช่ไม่กล้าคุยกับผู้หญิง
ทลายกันยังไง
ก็เล่นละครเรื่องแรกด้วยกัน
เรื่องแรกด้วยกันแล้วไม่โอ้โหก่อนกว่าจะเรื่องแรกก็ปีหนึ่งนะ
เรื่องเรื่องอะไรน่ะ ก็ แต่เพราะมันมีการเวิร์กช็อป acting อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เออมันผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะอยู่
ที่เรียน acting อยู่ในใช่ เออ
วิจารณ์ acting
โอ้
แล้ว
เรื่องแรกของแต่ละคนหน่อย
โห
เขาเอามารีรันอ่ะเฮียแบบ
หนูไม่กล้าดูหนูพูดเลยนะหนูไม่กล้าดู
ดูแล้วแบบ เออแย่อะ
ลี่ไม่กล้าดูเลยแล้วลี่ก็แบบลี่ดูตัวเองลี่ขำลี่ดูเพื่อนฉันเราก็ขำไปด้วยเหมือนกันว่าพูดเนี่ยของมึงเนี่ยแล้ว
เออรู้สึกแย่อะ
แล้วภาษาไทยก็ไม่ได้แล้วฉะฉานขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ไปเล่น ภาษาไทยไม่ได้ฉะฉาน
มันลิ้นรัวด้วย
แต่เล่นละครพีเรียดแบบรอหนึ่งอ่ะ
รอหนึ่งเออ
โอ้โห
ใช่
ไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้เลยอ่ะ
แล้วตอนเข้ามาลิลลี่เขาฮอตไหมเข้าช่อง
อุ้ยเขาฮอตนะ
เออพูดดีๆหน่อยพูดดีๆหน่อย
เขาแบบ เขาฮอตนะหนุ่มๆนี่คือแบบกรี๊ดกราดนะ
เออทำไมเมื่อกี้เลยอ้วนๆกันนะกูงงมากเลยอ่ะ
ใช่ นางสวยสวยแต่ตรงนั้นเลย
เออ
ตอนนั้นผู้หญิงเข้าช่องกี่คน
ใช่ คนเดียวคนเดียว
เลย
เออใช่
เพราะเมื่อกี้ลี่บอกว่า เจดอะจริงๆไม่ใช่คนเรียบร้อย
ผมไม่ใช่คนเรียบร้อยอยู่แล้วใครพี่คิดว่าผมเรียบร้อยเหรอ
เออ หน้าเขาดูผู้ดี
ใช่
หน้าเขาดูหล่อดูผู้ดีดูมีความแพงอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมันก็ขัดเนาะบางทีมันก็อาจจะไม่ได้
แล้วจริงๆคือ
จริงๆคือหยาบล้อเล่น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 พี่เจเป็นผู้ชายที่ดิบ มากคนหนึ่งไม่มีความผู้หญิงอะไรเข้ามาเลย
ใช่ใช่
เขาเรียกเราว่า
ก็จะมีลี่ถ้าดีหน่อยเล่ถ้าขึ้นอีปุ๊บเริ่มกวนตีนกูละ ถ้ามึงปุ๊บด่ากูเลย อีลี่ลี่มึงเนี่ยมีอยู่สามอย่าง
มีบึงมึงบ้างบางวัน
มึงบ้างบางวัน
เมื่อกี้ลี่บอกว่าเจดอะชอบไปกวนลี่ตามให้มาตอบตลอด
โอ้โห หนูอยากจะแคปให้ดูเลย ดี เอ็ม มาตลอดกวนตีนกูบ้างละว่ากูบ้างละอย่างงูแบบเหมือนเขาแบบว่าเหมือนไม่ได้กวนหนูแล้วเขานอนไม่หลับอะค่ะมันจะมีอย่างเงี้ยทุกวัน
พี่เคยมีคนที่ลง close friend แล้วพี่อยู่ใน close friend เขาบ่อยๆป่ะ แล้วความลง close friend อะ
แล้วหนูก็จะมีความลงแบบ อะไรอย่างเงี้ย
เลย ชอบลงภาพให้ให้ด่า
ความ ความเราอะค่ะความ
เออ
เขาด่าว่า
เราอะ ถ่ายรูปอย่างนี้ทำไมสงสารยามที่มองมาเนี่ยเนี่ยจะมีอย่างเงี้ยทุกวันมันเขาเหงาไม่มีเพื่อนเล่น
ใช่
ใช่ไหมอย่างที่เขาบอกเราเป็นที่ระบาย
ใช่
ของเขา
ใช่
ใช่ทุกวันเขาเป็นอย่างนี้แหละ
อืมใช่ ตลกดี
ตลกดี
ไม่ค่อยมีคนลง close friend แบบอะไรแบบคือ ไอ จี วันหนึ่งต้องมีวงวงสีเขียวของลี่ตลอดเวลาที่เป็น
มองเขียวของน้องลีตลอด top
close friend
แล้วก็ top one ที่ดูนะเหมือนแบบอุ้ยเหมือนแฟนคลับอะค่ะเหมือนอยากดูวันนี้มันจะลงรูปไปอีกนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เวลาลงมาแล้วก็แบบไอ้กูด่าอะไรได้บ้างวะ เข้าไปดูรีบเข้าไปดูเลยว่าแบบกูด่าอะไรได้บ้างวะ
เออมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชม
อืม
แต่เมื่อกี้มันมีประเด็นที่เล่น
คือ
love scene
อ๋อ
กับลี่อ๋อล่าสุด
ใช่แล้ว
ล่าสุด
หลากหลาย
ลี่บอกเก่งเหมือนกันเจดเก่งไหม
ลิว่ามันก็มีความ
เก่งเหรอเธอเก่งเหรอ
คือมันด้วยความที่เราสนิทกันนะคะแล้วก็แล้วเราแล้วเราเป็นคนไม่เตรียมอะไรกันเลยนะก็คือเล่นเลยเนาะพี่พี่ปุ้ยแบบว่าบีฟทุกอย่างปุ๊บเราก็เล่นเลยแล้วพอคัดเสร็จปุ๊บเราก็จะเหมือนไม่คุยกันสักพักนึงแล้วเมื่อกี้ฉันบอกฉันชมเธอนะ
อืม ว่า
จะบอกว่าแบบเวลาเล่นดราม่าเนี่ย
อืม
พี่พี่เจษเป็นคนที่ให้ space เรามากเพราะว่าเรื่องนี้ที่รีดราม่าคือเหมือนต้องกรี๊ดใส่นางต้องร้องไห้ใส่นางอะไรเงี้ยนางก็คือจะเหมือนแบบให้รี take time ไปสุดนางจะปล่อยเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
หรอ
ไม่ใช่นะเธอไม่กดดันฉันนะฉันรู้สึกแบบนั้นอะ อะไรแบบนี้
ใช่เราเข้าใจไงเพราะว่าบางทีแบบ timing แต่ละคนไม่เหมือนกันมีการแสดงอ่ะ
ใช่ นางไม่กดดัน
เรื่องล่าสุดเทียบกับเรื่องแรกที่เล่นด้วยกัน
โอ้โห
โอ้เรื่องนี้มันแบบว่าเรารู้กันไปหมดแล้วอะค่ะพี่เจษเราก็
ไม่แต่ว่าเราเราเจอกันตอนที่เราไม่เก่งทั้งคู่นะ
ใช่
และตอนที่เล่นได้แล้วอ่ะไม่เคยเจอกันเลย
ใช่แล้วก็มา
เจอแค่สองเรื่องแรก
ใช่แล้วตอนเนี้ยเราเป็นคนละสมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้วก็เลยมาเจอกัน
ใช่
อ่ะพูดถึงความคลั่งรักของเพื่อนได้ดูคลิปที่ I love you ไหม
Hey, I love you.
รู้แล้วพูดทำทำไมอะ
ทำไมไม่พูด ฮะ เป็นไร
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ที่นางแต่งหน้าอยู่ใช่ป่ะ
คิมจะไม่ยอมออกมาทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
อืม
เออเออดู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 
ใช่อ่ะก็ดูนี่เออ
ดูแล้วรู้สึกยังไง
รำคาญแน่เลยกูว่าเออเห็นไหมล่ะ
หมั่นไส้ แล้วก็ดูแบบสงสารพี่คิม
อะไร ก็ต้อง
ใช่เพราะว่าลี่อ่ะเขาบังคับแฟนเรื่องเล่นเกมถูกไหม
เออ
อ๋อไม่ใช่
โกรธแทนเลยเนี่ย
อ่ะความรู้สึกของผู้ชายให้
ไม่ใช่ นางก็
ไม่เพราะเขาเล่นกับผม
ไม่แล้วแล้ว
อ่ะบอกก่อนว่ากฎคือให้เล่นกี่ชั่วโมง
คือบอกว่าให้เล่นอาทิตย์หนูเล่นหนูซื้อเพลย์ห้าให้นางไงให้อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์เอ่อว่าครั้งละหนึ่งชั่วโมง
ครั้งละหนึ่งชั่วโมง
แล้วไอ้นี่ก็เดียมมาเลยแล้วแกจะแรงเพื่อ แต่จริงๆแล้วหนูให้เขาเล่นให้เล่นเลยก็คือแบบว่าวันที่ว่างปุ๊บอะก็คือจะเล่นกี่ชั่วโมงก็เล่นไปเลยแต่ถ้าเผื่อวันที่ไม่ว่างทำงานคือทำงานวันที่เวลาอยู่กับเราคืออยู่กับเรา
วันแรกที่เราบอกกฎเนี้ยกับชินเขาโอเคไหม
พี่ชินขำพี่ชินรู้แล้วว่ามันเป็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 นไปไม่ได้เพราะเออแล้ว
คุณเล่นเมื่อก่อนอยากรู้เมื่อก่อนตอนแรกๆคบอะ
แรกๆนางติดเกมมากพี่ติดแบบ
โกรธไหม
โกรธดีทะเลาะตอนแรกๆนะคะติดแบบอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาอยู่อย่างนี้ตลอดเวลารีบบอกเฮ้ยชีวิตมึงมีแค่นี้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยลี่ก็เลยบอกแล้วว่าแบบถ้าวันว่างถ้าเราไม่เจอกันอะอยู่อยู่จะเล่นเป็นสิบชั่วโมงไปเลยอยู่ไอไม่เคยว่าแต่ถ้าว่าอยู่กับลี่ปุ๊บขอได้ไหมอย่าเล่นหรือว่าเล่นแค่ชั่วโมงเดียว
ทะเลาะ
ถ้าเป็นเราเราขอยังไงอาทิตย์หนึ่งได้เล่นกี่ครั้ง
ไม่ผม
ขอทุกวันวันละยี่สิบสี่ชั่วโมง ตอบให้เลย
แล้วแกจะโกรธเพื่อ แล้วแกโกรธเรื่องอะไรเนี่ยฮะคือถ้าจะแบบผู้หญิงหลายคนจะไม่เข้าใจว่าทำไมรับโทรศัพท์ไม่ได้ทำไมอะไรมันโฟกัสพี่
แต่หนูเข้าใจเขานะว่าทำไมเราสั่งไม่ได้ตอนแรกหนูก็งงว่าทำไมเธอไม่รับวะแต่พี่ชินบอกว่าเธอมัน in the moment เราทำอยู่อยู่ดีมันรับเดี๋ยวมันเสียจังหวะ
ใช่คุณชินชินวุฒิเนี่ยอินขั้นสุด
ซึ่งอันนี้หนูเข้าใจเราจะไม่ห้ามเราจะไม่ขัดอะไรเลยถ้าจะไม่รับโทรศัพท์สมมตินางบอกว่าเบสเดี๋ยวเล่นเกมนะลี่จะปล่อยเลยปล่อยให้เล่นเลยจะกี่ชั่วโมงอะไร
แล้วโทรมาอีกทีบอกนอนแล้วนะ
อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นางก็จะรู้พอนางเบรกหรือนางไปเลยนางก็จะโทรมา
อ่า
แล้วเวลามีอะไรที่แบบเออไม่เข้าใจทำไมผู้ชายเป็นอย่างนี้เราปรึกษาเจด
ไม่ไม่มีมีแต่พี่เจดอ่ะจะมีความแบบว่าคือด้วยความที่พี่เจดเขาดิบมากเป็นผู้ชายผู้ชายบางทีเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจความเป็นผู้หญิงจ๋าๆขนาดนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ลี่เวลาเจอพี่เจดทุกครั้งลี่ก็จะเช็คตลอดว่าเธอเป็นไงบ้างเธอสบายดีไหมเธอกับพี่วีโอเคไหม
ไม่ค่อยนะ
happy กันไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จะเช็คตลอดเลยบางทีแบบว่านางอาจจะไม่ได้เข้าใจมุมนี้ของผู้หญิงนางก็จะมีบอกว่าเธอคิดยังไงหรอเราขอถามเธอหน่อยจะเป็นแบบนี้มากกว่าแล้วเราก็ให้คำปรึกษาไป
เป็นคนดีนะ
เป็นคนดีเป็นห่วงเป็นใย
เออเป็นของมันยายตลอดแล้วก็จะถามตลอดเมื่อวานยังถามเลย
นอน
พอไม่เจอกันหลายวันปุ๊บแล้วก็จะมีละเอ้ยพี่เป็นไงบ้างเนี่ยอะไรก็จะถามตลอดเลย
ผมเป็นคนไม่ค่อยพูด
ใช่พี่เจเป็นคนไม่ค่อยพูดแต่แต่หนูสัมผัสได้ถึงแววตาไงเหมือนที่หนูบอกพี่เมื่อกี้ว่าหนูจะรู้แล้วว่าแบบพี่เจนนอยละ
พูดน้อย
พี่เจจะมีความตาแบบอย่างเงี้ยตาตกตกนิดนึงเรารู้เลยทันทีเราก็จะไลน์ไปละ
อืมจริงไหม ใช่
ฉันรู้นะว่าแต่แต่แต่เธอเป็นไงเธอบอกฉันได้นะอะไรอย่างเงี้ย
เราโอเคไหมกับการห่วงใยของเขาหรือเขา
รำคาญ
เราว่าไม่ควรชม
ไม่เราจะแบบว่าเออ
มันมาดีแล้วแม่เอ้ย
เพื่อนเขาโอเคกับเราไหม
ดีดีครับไม่ไม่ได้มีจริงๆไม่มีเลยแหละ หมายถึงว่าเพื่อนที่แบบในวงการที่สนิทขนาดนี้ที่ ที่เป็นห่วงเป็นใยอ่ะ
มันมีประเด็นเรื่องมูเตลูอ่ะ
อยากรู้เรื่องไปถ้ำนาคาไหมครับผมสามารถเล่าให้ได้ว่าผมไป
ไม่เอา
เอ่อการไปถ้ำนาคาที่มันว่าลำบากแล้วไปกับลี่ลำบากกว่า มันต้องลงอะไรนะอุดรใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ลงอุดรแล้วถ้ำนาคาอยู่บึงบึงโขงหลงใช่ไหม
ไปแล้วค่ะมึงขลงเออ
แล้วมันจะมีบึงกาฬอยู่ตรงกลางถูกไหมครับซึ่งคนจะชอบไปพักบึงกาฬ
ใช่ใช่ ใช่
แต่ผมไปกับลี่ลี่พักอุดร จองโรงแรมที่อุดรเพื่อไปถ้ำนาคา
โรงแรมมันสบายนะ
สบายอะไรตื่นยังไม่ได้ใช้โรงแรมเลย
ตีสี่
ตีสี่
ความตั้งใจของเราคือ
หนูอยากให้เพื่อนทุกคนได้
ไม่นางไม่เคยไป
หลับสบาย เออหนูไม่เคยไป
แล้วนางก็ไม่ได้มาถามนี่เพราะนี่เคยไปแล้วนางก็ไม่ได้ถามว่านอนที่ไหนอะไรนางเห็นเอ้ยนี่โรงแรมสวยนางจะเป็นสไตล์แบบนี่อันนี้ที่นี่สวยโรงแรมสวยอะไรไอ้จองที่นี่นางนี่นี่ดีอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ จัดแจง เออ
แล้วก็แบบ
แล้วเพื่อนพี่เจษเป็นคน yes กับทุกอย่างอยู่แล้วเราก็เลยคิดว่าพี่ฉันแหละสบายง่ายๆยิ่งพี่ชินกับนี่เหมือนกัน
ใช่
yes ทุกอย่าง yes เธอจัดการเลยเธออ่ะถ้าก็
ใช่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 
yes ทุกอย่างฉันก็จัดการสิจ๊ะ
แต่พอถึงเวลาจริงๆมันลำบาก จัดทริปแบบตลกตลกมันมีสองวันคือธรรมดาเขาจะไปกันสองวันใช่ไหมครับก็ไปถ้ำวันหนึ่งแล้วก็อีกวันหนึ่งก็ไปแบบไปตรงสาแล้วก็ข้ามไปเกาะเกาะตรงกลางนั่นน่ะด้วยการที่นอนอุดรอ่ะพี่ต้องกลับมาสามชั่วโมงแล้วพี่ต้องตื่นไปอีกสามเพื่อไปเกาะแล้วก็ต้องกลับอีกสาม แล้วประเด็นคือไฟล์บินกลับเจ็ดโมงเช้า
โมงเช้า
ไม่รู้มันจะรีบไปไหน
แล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะมีอะไรทำที่กรุงเทพเราก็หนูเราคิดแทน ซึ่งไม่ควรคิดแทน
แล้วจบทริปเรารู้ตัวไหม
หนูไม่รู้อะไรเลยจนกว่าว่าเขามาพูดกันจนพี่พี่นงก็ไม่ทุกคนก็ปกติจนกว่านี่ว่ามึงจัดทริปเนี่ยพี่หลังพูดอ๋อเหรอโอเคพี่หลังมึงก็จัดสิมึงจัดแล้ว
เออแต่ว่าผมจะเป็นอย่างนี้แหละเพราะว่าผมก็ผมก็พูดเล่นๆแต่ผมก็ไม่ได้จะไปว่าอะไรหรอกเพราะว่าเอาจริงๆให้ให้ผมจัดผมก็ไม่จัด
เออ เออเออเล่นเล่น
อะไรที่ไปเอ่อฮ่องกงด้วยกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้พี่ใหม่
ใครจัด
ไม่
อันนั้นโอเคราบรื่น
ใช่ครับ
อ่ะรับลือเพราะ
เพราะว่าลี่ไม่ได้จัด
เออ
อืมใช่
แม่
ถ้ารีจัดอาจจะนอนที่จีน
ข้ามน้ำมาว่ายแล้วก็
แล้ววันวันไปทำบุญก็นั่งเรือไป
รู้จักไซโนไหม
รู้จักรู้จักไหม
เขาเป็นบริษัท Logistics ไง
รถ ใช่เขาไม่ได้รู้สึกส่งออก
โอ้
โอ้ยตอนแรกอุตส่าห์จะเอาข้อมูลมามา
อืม
แล้วมาบอกนะแต่เขารู้
บัฟนะ
แต่เขารู้เหมือนกันว่ะเออ
ถูกต้อง Sino Logistics คือบริษัทนำเข้าและส่งออกสินค้าทั้งในและนอกประเทศ ให้บริการมานานมากกว่า สิบ ปี เขามีบริการขนส่งทางอากาศ ส่งได้ทั่วโลก ส่งได้ทุกวัน ไซโนเขาทำสัญญากับสายการบินชั้นนำ มั่นใจได้เลยว่าส่งสินค้าถึงปลายทาง รวดเร็วและปลอดภัย ลูกค้าจะได้ราคาและคุณภาพการบริการที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน
ปิดท้ายลิลลี่เป็นเพื่อนที่ดีไหม
นี่เป็นเพื่อนที่ดีมากครับมันจะมีอยู่ไม่กี่คนที่แบบมันจะมีช่วงที่ไม่ได้เจอกันห่างกันไปเหมือนผมก็ยังผมยังอยู่ช่องวันอยู่แต่ลี่อ่ะออกไปสักพักแล้วอะไรเป็นฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยครับแต่ว่าบางคนมันก็จะหายไปเลยอย่างลี่อ่ะยังเจอกันตลอดน่าจะมีลี่คนเดียวแหละที่เคยอยู่ด้วยกันที่ช่องแล้วก็พอไม่อยู่แล้วแต่ยังติดต่อกันอยู่อะไรเงี้ยครับ
ทำไมอ่ะทำไมเรายังติดต่อเขาอยู่
กลุ่มเพื่อนใกล้กันด้วยมั้งคะอย่างพี่นนท์ก็สนิทกับพี่เจษด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่าใช่อันนี้ก็เป็น
แล้วแบบเวลานัดกินลงกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็จะถามว่าเออพี่นนท์ชวนพี่เจษมาเลยเออวันนั้นนัดถึง
ใช่แล้วลี่ก็จะกินน้ำเปล่าไปเหยือกหนึ่ง
อันนี้จริง
ตื่นมาหน้าใสเลยอะ
จริง อันนี้จริงค่ะ
แต่ไม่กินเหล้าเลยสักจิก
อันนี้จริงอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีถ้าเหมือนนัดปาร์ตี้นัดสังสรรค์กันอะไรอย่างเงี้ยก็จะให้พี่นนท์ฝากชวนพี่เจษหรือไม่ก็เจลลี่ก็จะช่วนเองอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ยังนึกถึงตลอด
ใช แล้วพอเจอพอเจอคนเยอะๆบางทีแบบเหมือนโตขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าคนที่จริงใจกับเรามันน้อยลง
น้อยลง ใช่ค่ะนี่เหมือนกันไอ้เป็นรู้สึกเหมือนกัน
ใช่เพราะฉะนั้นก็คือแบบเหมือนพอเราเจอคนดีๆคนจริงใจเราก็ต้องรักษาไว้อะไรอย่างเงี้ย
นี่เอาไว้ใช่ อันนี้ก็
ใช่ครับ
รู้สึกเหมือนกัน
เขาพูดถึงเราดีมากเลยอะ
เธอพูดถึงฉันดีๆ
ก็เป็นเหมือนกันเลย จะบอกว่าสิ่งที่พี่เจษพูดก็เหมือนที่เราคิดนั่นแหละ ก็คือเหมือนแบบ <clears throat> ด้วยความที่เราอยู่ในวงการมาสักระยะหนึ่งแล้วอะว่าเราเจอคนเยอะมากๆอะเราก็จะรู้ว่าเออใครจริงใจกับเรา ใครหวังดีกับเราจริงๆ คนที่จะรู้เราจริงๆ ก็มีแค่พวกเพื่อนเราเนี่ยแหละ เออก็แบบการที่ appreciate หรือว่าให้ค่าคุณค่ามองเห็นคุณค่าของกันและกันมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า มาลุ้นกันว่าคนที่คุณรออยู่จะเป็นใคร ในโปรดส่งใครมารับฉันที สนับสนุนโดย Sino Logistics ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Sino Logistics Corp ไว้ด้วยนะ
โปรดส่งใคร
มารับฉันที เธอพูดถึงฉันดีๆไม่งั้นจะเอารูปที่แคปไว้
ไม่เอา
close friend ไปลง
มีเป็นอัลบั้มแล้ว แคปรูปหนูอะ
แคปอะไรอ่ะ
รูป รูป
close friend ไงทุกอันเลยอ่ะ
รูป รูปรูปเฮ่ๆของหนูอะค่ะ
อ๋อ
ก็คือทุกรูปแคปหมด
ทุกรูปจะไม่มีคอ ถ่ายรูปยังไงก็ได้ให้ตัวเองไม่มีคอแล้วก็ลง close friend คืออันนี้ไม่ได้บูลลี่นะคือนางสวยอย่างเงี้ยสวยแต่นางก็พยายามพยายามถ่ายรูปให้น่าเกลียดที่สุดเพื่อจะลง close friend